อ้อใช่ ความรู้สึกของฉันตอนนั้นก็แบบ โดนจับได้แล้วอะ ไม่อะฉันมั่นใจว่าฉันจัดการมันไปแล้ว แต่ครั้งหน้าเขาคงต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้ก่อนที่จะทำฮะ เออไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่าเรื่องโทรศัพท์มัน กลับรางเนอะโอ้ชิ เอาจริงดิ นั่นฉันเพิ่งซื้อมานะ ฮะ เดี๋ยว ฮะ ไม่ เฮ้ เออ ฉันเพิ่งซื้อมาแท้ๆ หืม โอ้ จะเข้ามาพร้อมกันเลยเหรอ เออ เข้าใจละ พวกนายจะเข้ามาก็ตามใจ แต่ว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย เที่ยสวน โอ้ย เกือบไป อี ฮะข้างบนเหรอ คิดว่าจะจบแค่นี้หรือไง เคเจเนื้อเรื่องที่ 20 5ฤดูกาล ตาย แล้วปิดฉากด้วย เคเจเรื่องราวที่ 20 ระเบิดทำลายร้าง ชิ เออฉันคิดว่าฉันน่าจะจัดการมาไปแล้วนี่ พวก นี่แม่งโคตรจะไม่คุ้มเลยนี่หว่า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะนะ มุกใหม่หรืองั้นเหรอฮะเดี๋ยวนะ หี จะลอบหลังฉันอย่างงั้นเหรอ เหี้ย เชี่ยเกือบโดน ไปไกลๆเลยไป ฉันชักจะเบื่อกับเรื่องนี้แล้วล่ะนะ รู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้แฮะ จะเอากันตายเลยหรือไงวันเนี้ย โทษทียิงไม่โดน
<laughs> ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ
ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งสองคน ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็เข้ามาสิวะ
พวกเราก็ไม่ได้จัดการง่ายขนาดนั้น
โทษที เสียงนั้นมัน งานพวกฉันจะเริ่มเอาจริงกันแล้วนะ เข้าใจแล้ว ในที่สุดก็โผล่ตัวจริงออกมาสักทีนะ stealth กับ king เหรอ เดี๋ยว หรือว่าคนที่ทำให้โทรศัพท์ฉันพังก็คือ พวกเรารู้มันไม่มีประโยชน์ถ้าหากเรายื้อมันต่อไป เพราะฉะนั้นฉันจะจบมันด้วยการโจมตีครั้งต่อไป
และครั้งนี้คือการฆ่าจริงๆ เพราะฉะนั้นนายไม่สามารถหนีมันได้
พวกแกนี่อวดดีจริงๆเลยนะ
พวกเราไม่ได้อวดดีแต่ว่าพวกเรามั่นใจ
แต่ว่าพวกเรามั่นใจ งั้นก็เข้ามาเลย พวกนายรู้ว่าบางทีฉันก็จินตนาการว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ถ้าหากว่าเรื่องในวันนั้นมันไม่เกิดขึ้น
นายโอเคไหม
แต่ว่า มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะมันได้จบลงแล้ว เคเจ เรื่องราวที่ 21 เฮ้ย พลังไร้ขีดจำกัด
เสือพราย
ฮะ
นายรู้ไหมว่ามันนานแค่ไหนกว่าพวกเราจะหาของขวัญให้นายได้เนี่ย
นี่พวกเองทำลายโทรศัพท์ฉัน
เพื่อซื้อให้ใหม่เนี่ยนะ แต่เครื่องใหม่นี่เจ๋งกว่าเดิมนะโทรศัพท์ 3.0
แล้วข้อมูลของเครื่องเก่าฉันล่ะ
ลืมคิดเลย
เช่างเรื่องนั้นเอาโทรศัพท์มาก็พอ
โอ้เชี่ย โอเคก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบก็ขอบใจด้วยนะครับ ก็ในคลิปหน้าเราจะมาพาก BFDI มั้ง